สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแชร์2พิธีกรสายตรงขอโทษเจอตัดสายแห่โยงณวัฒน์ผุดแชทลับช่องดังร้อนฉ่าวงการเต่าทีวีภูออกมาโพสต์ปมร้อนที่กำลังเป็นประเด็นตอนนี้คดีพลิกพิธีกรดังอาจไม่ได้ติดเชื้อโควิดจากตลกดังแต่อาจติดจากจุดๆๆเรื่องนี้ถามดาวเพลงดังพร้อมบอกว่าถามดาวเหนื่อยไหมดาวก่อนจะโพสต์ข้อความอีกว่าสองตลกให้คนสายตรงขอโทษพิธีกรดังแล้วแจ้งเหตุว่าทำไมไม่กล้าคุยเองเพราะเกรงใจถามดาวเพลงดังพร้อมแคปชั่นเหนื่อยไหมดาวดาวอังคารถามดาวโดยชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สอบถามกันด้วยว่าดาวหมายถึงใครล่าสุดเต๋ายังโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวอีกด้วยว่าเจ้าพ่อนางงามประกาศผีไม่เผาเงาไม่เหยียบสองพิธีกรโดยระบุสายตรงบันเทิงมาแล้วเจ้าพ่อนางงามกล่าวผีไม่เผาเงาก็ไม่ขอเหยียบกับสองพิธีกรค่ายนี้อีกต่อไปพร้อมแคปชั่นว่าเหนื่อยไหมดาวอุ๊ยโดยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาแห่โยงไปที่ณวัฒน์อิสระไกรศีลกับพิธีกรที่เป็นข่าวกันก่อนหน้านี้ด้วยทั้งนี้ยังมีการเมาส์สนั่นแชทลับของเหล่าพิธีกรช่องดังย่านปทุมธานีซึ่งมีทั้งดาราพิธีกรและโปรดิวเซอร์เข้าไปแสดงความคิดเห็นซึ่งพิธีกรชื่อดังเจ้าพ่อเวทีขาอ่อนระดับโลกอย่างณวัฒน์ได้แคปเก็บไว้หมดทุกข้อความแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ